ที่จังหวัดสุรินทร์ครับเพื่อเดินหน้ามอบหนังสืออนุญาตนะฮะให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของรัฐเป็นการชั่วคราวครับเพื่อแก้ไขปัญหาในพื้นที่นะครับผมที่บ่ได้ใช้ประโยชน์นั่นเองนะครับผมให้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องครับ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับผมซึ่งเพิ่นจัดที่โดมอเนกประสงค์ครับองค์การบริหารส่วนตำบลตรมไผ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับนายสันทัดแสงทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็ได้เป็นประธานในการมอบหนังสืออนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ที่ดินของรัฐเป็นการชั่วคราวนะครับให้แก่ประชาชนที่ได้รับการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐกรณีต่ออายุหนังสืออนุญาตให้กับผู้รับอนุญาตรายเดิมแปลงโคกตะกุยนะครับสาธารณประโยชน์นั่นเองนะฮะ ที่ตำบลตรมไผ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จำนวนหนึ่งร้อยสิบเก้าไร่จากทั้งหมดทั้งสิ้นที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับผมกะทั้งหมดนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดแปลงนั่นเองนะครับ โดยที่จังหวัดสุรินทร์ครับเพิ่นก็ได้มีการดำเนินโครงการดังกล่าวนะครับเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทนะครับในพื้นที่สิบสามอำเภอจำนวนยี่สิบเจ็ดโครงการรวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด แปลงซึ่งขณะนี้นะครับสำนักงานที่ดินจังหวัดสุรินทร์ก็ได้มีการจัดทำโครงการต่ออายุหนังสือการใช้ประโยชน์ในที่ดินนะครับที่ตำบลตรมไผ่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ได้มีการอนุญาตให้ต่ออายุหนังสืออนุญาตในเทื่อนี้นะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแปลงเพื่อให้ประชาชนได้รับการแก้ไขปัญหาที่ดินและที่อยู่อาศัยนำไปสู่การใช้ที่ดินขออภัยฮะนำไปสู่การใช้ประโยชน์ที่ดินได้อย่างถูกต้องนะครับและกับเหมาะสมและเต็มศักยภาพส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ